พี่ขับรถให้มันดีๆหน่อยได้ปะหนูปวดหัวรองเท้าหนูเลยอะเช็ดให้หน่อยค่ะ
Ajumma.
อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งไงค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามี challenge กันค่ะ เราจะให้เลขาเป็นบอส1วันและเราจะเป็นทาส1วัน เป็นบอส1วันและเราจะเป็นทาสเราจะเป็นทาสเราจะเป็นทาสทุกคนไม่ว่าเลขาจะสั่งอะไรมา เลขาจะสั่งอะไรเราจะทำตามเลขาทุกอย่างเลยค่ะ เป็นทาสผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ให้เลขาแค่วันนี้เท่านั้น
นี่มันคุ้มเลยนะเงินเดือนก็ได้มันได้เป็นคนที่มาคอยใช้พวกเราที่ค่าตัวแค่นาทีเดียว1 ล้านบาทแล้ว
ไม่ใช่แล้วบอกมาดิว่าใครเป็นคนช่วยยกน้ำเวลายกน้ำแพ็คๆมาหน้าบ้าน
หนูค่ะ
เฮ้ยใครช่วยเอาดีๆ
พี่น้ำหนึ่ง
ใครเวลาแบบตักข้าวไม่ถึงตักให้
พี่น้ำหนึ่ง
ใครเวลามีเรื่องเครียดขอให้คำปรึกษา
พี่ <laughs> ทั้งคู่แหละ
เขาช่วย
ใครที่คอยช่วยมึงล้างตูดตอนมึงขี้แตกเอาไม่ใช่
เขานะคะช่วยเลขามามากมายเลขาจะไม่ทำลายเขาในวันนี้ต่างจากไทชี่ใช้นะที่นะโดนแน่
ก็ไม่ใช่อะไรวะกูไม่ได้ไปทำอะไรเล่นแต่เกมกูอะไม่เคยทำอะไรเลยมันลืมรูดซิปกูรูดให้มัน
เลขาสั่งมาได้เลยวันนี้เราจะเป็นทาสที่รับใช้ที่ดี
สั่งมัน
ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะหิวมากอยากกินข้าวค่ะ
ไปสั่งที่ตลาด
ไม่เอาไม่อยากกินหนูกินบ่อยแล้วอยากไปกิน ดีๆอะค่ะ
จะไปที่ไหน
กินที่ไหน
ห้าง
ได้
แจรถไป
เนาะ
เฮ้ยเราเป็นคนพาไปเลขาเชิญค่ะ พาเร็วเดี๋ยวเลขารอนาน
เดี๋ยวค่ะพี่
ฮะ
ผมมันตกอะค่ะดูดิเดี๋ยวหนูป่วย หยิบร่มให้ได้ไหมคะหยิบร่มให้ได้ไหมคะกางร่มให้ด้วยค่ะกางร่มให้ด้วย
ไป
เฮ้ย
ไป
ไปวันนี้ไปก่อน
จะเอาคืนเป็น10 เท่า
นี่ปกติเวลาฝนตกแล้วเราต้องไปขึ้นรถเราวิ่งแล้วมือบังหัวใช่ไหมแต่อันนี้คุณเลขาเดี๋ยวเขาจะป่วย เราต้องมีร่มค่ะ
ไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ้ย ไม่ได้ดิพี่
ทำไม
พี่เป็นทาสหนูอะ พี่ต้องขับ
อะไรวะมันใช้กูขับ มึงเจอจะมึงเจอเราผ่านไปที่ก่อนมึงเจอ
เฮ้ยวันนี้เขาเป็นคุณเลขา
เดี๋ยวคุณมึงเจอครับ
เชิญขึ้นรถค่ะ
สบายใจอะค่ะ
ดูท่ามันนั่งดูมันนั่งสบาย
นั่งเป็นคนนายเลยอ่ะ
ได้นั่งหลังคนเดียวอะ
ปกติเลขาจะเป็นคนขับรถอยู่ตรงนี้ไม่เคยได้นั่งเบาะ VIP ตรงนี้เลยแต่วันนี้นะคะได้นั่งตรงเบาะ VIP รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกยิ่งใหญ่อะรู้สึกมีอำนาจอะ
ได้เที่ยวใหญ่
เดี๋ยวให้ผ่านมานี่ก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็มาส่งคุณเลขาแวะเข้าคอนโดค่ะเขาบอกว่าเขาลืมของไว้เป็นไงบ้างคะคุณอาชีเอ้ยเป็นไงบ้างคะอีทาชิเกิดที่แกเป็นท่า
วันนี้รู้สึกแบบว่าไปกูต้องทำเป็นเบให้คนที่กูจ่ายเงินให้เขาเดือนด้วยเงินก็จ่ายอยากมาทำอะไรอย่างงี้มาดิแต้มบุญมันเยอะเหลือเกิน
นั่นเลยดิทุกคน ดูที่นั่งเลขาของเรานะคะมีที่แบบรองเท้าด้วยนะคะยืดขาได้สบายมากๆเลยข้างบนเนี่ยก็มีที่นอนปรับคอด้วยคือ
เบาะนุ่มๆ เบาะนุ่มๆ
แล้วก็มีที่ดันหลังคือทุกอย่างเนี่ยพร้อมมากเพื่อความสบายอุ้ย
เอาไป
คุณเลขามาแล้ว เลขาเราดูชัดเป็นโชเฟอร์
ตั้งใจขับค่ะพี่ดูทางหน่อย
ครับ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 
พี่ขับรถให้มันดีๆหน่อยได้ปะหนูปวดหัว
เขาไปทำอะไรให้เลขาโกรธเหรอ ทำไมโกรธจัง ขับดีๆคุณเลขาเขาบอกปวดหัว
เยอะ
โอ๊ย
นั่งตรงนี้มันดีจริงๆยืดขาก็ได้ถอยห้างก็ได้เบาะก็นุ่มอีก เอ้ยพี่ของหล่นแล้วเนี่ย หมอนหล่นเนี่ย
จะเก็บให้ค่ะ
ถึงแล้วครับ
โอเคค่ะ
โอ้โหดู
นั่งสบายไหมคะ
เป็นคนนายเลยอ่ะพี่วันเนี้ย
ปกติที่ตรงนี้ต้องเป็นที่แก
แล้วปกติฉันนั่งฉันยกขาขึ้นมาตรงนี้ด้วย
ลืมยก
เฮ้ย
เฮ้ยทำตัวเป็นอาชีพ
พี่อย่าลืมนะ
เพราะว่าทำไมไม่ยอมออกมาเว้ย
รอให้แกเปิดประตูให้
เชิญค่ะ
รู้สึกเป็นง่อยอะค่ะ
เป็นไง
ไม่ง่ายวะ
ขี้เกียจทำทุกอย่างเลย
ทำไมวันนี้เลขาเป็นง่อย เลขากินอะไรดี
KFC เหรอแมคโดนัลล์
แม็กไหม
ไม่เอาอะพี่ไม่อยากเป็นเกาไม่อยากกิน อันนู้น
โมโม่
โอ้โห
โอ้
มันเลือกของแพง
เลขของแพงอาหารที่เลขาเลือกจะกินในวันนี้ค่ะ นี่
เป็นเลยนะมึงอ่ะเป็นเลยนะวันนี้
จะบอกว่าเนื้อน่ากินมาก
เคล็ดลับนะครับเอาข้าวใส่ไปในนี้
ใช่ มันจะฟินโคตร มันจะเป็นข้าวต้มเข้มข้นมากๆเลยค่ะ มากินกัน
พี่คะ หนู ง่อยแดก
แล้วไง
ทำให้หนูกินทำให้หนูกินทำให้หนูกิน
ปกติเราให้เลขาทำไมหรอ
มา
ทำไมอ่ะ
เยอะนะมึงเนี่ยเยอะนะ
โอเคได้ในวันนี้เราเป็นท่าเราก็จะทำให้เลขากินก่อนนะคะ ไป
พี่ใส่น้ำด้วยนิดนึงให้มันดูแบบชุ่มๆ
ต้องกินเนื้อชุ่มๆด้วย
เอาแล้วพี่ไม่เอาถ้วยออกให้หนูอ่ะให้หนูกินซอสอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย กินซอสได้ไง ไม่เรื่อง หักเงินเดือนเลยเนี่ย
พอใจยัง
เฮ้ยรอหมดวันนี้ก่อนเดี๋ยวนี้
จะบอกรักเหรอพี่
อร่อย
พี่คะ
ฮะ
รองเท้าหนูเลยอะ เช็ดให้หน่อยค่ะเช็ดให้หน่อยค่ะเช็ดให้หน่อยค่ะ
มันดูเน่าๆอ่ะ
ใส่มันนานแล้วพี่ เช็ดสิคะ
เฮ้ยไม่ทำกับพี่แบบนี้พี่ไม่เคยใช้เช็ดรองเท้าเลย
เก็บมาเยอะ
จะไม่เยอะอะไรวะ มันเน่ามากเลยอ่ะ
ทำไปพี่อย่าบ่น
เฮ้ย
ไม่เคยซักเลยพี่หนูใส่มาเป็นปี เช็ดเบาขนาดนั้นจะออกเหรอคะ
โอ้โหเช็ดแรงๆพี่ไปลุยโคลนไปลุยอะไรมาเนี่ยมันดำปีขนาดเนี้ย
ทำงานให้พี่ไง
เดี๋ยวงานมันลุยขนาดนั้นเลยเหรอค่าแบบฝังลึกมาก
ดีมากค่ะ ข้างหนึ่งพี่ข้างหนึ่ง พี่ลองทำไมเนี่ย
เรียบร้อยรองเท้าสำหรับคุณเลยค่ะ
ขยะที่หนูต้องทิ้งทุกวันพี่น้ำหนึ่งคะ
ฮะ
พี่ ทิ้งขยะด้วยค่ะ เอ๊ะ <laughs> พี่ทัศน์ไปไหน มานี่ก่อน พี่ต้องไปทิ้งแล้วแหละ
วันนี้เขาเป็นคนทำเย้ สบายมากทิ้งขยะชิลมากถึงขยะจะมีกลิ่นขี้เอสเมอร์
เอาถุงขยะด้วยอย่าขยะหล่น
ว้าวนี่ฉันมีเจ้านายกี่คนวะเนี่ย
พี่ทัศน์อย่ามาเนียนดิพี่เป็นเจ้านายหนูทั้งสองคน
ขยะแตกไปทิ้ง
ทิ้งเลย
เอาไปทิ้งดิ
ไม่ช่วยกันเลยเหรอ
ช่วยกันนะที่แกไม่เอา
เหม็นด้วย
ไปแล้ว
พี่ทัศน์ กล่องหนึ่ง
ไอ้
เหม็นมาก รถไฟวะเนี่ย
เกะกะมาเฮ้ย
ใจเย็น
เหนื่อยวันนี้ทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ง่วงก็ง่วงปกติกูต้องกินแล้วนอนกูกินแล้วกูมาทำงาน ซ่อมใครวะ จะมาเก็บไปทิ้ง
นี่ค่ะ
พี่ค่ะ <laughs> พี่ต้องเก็บ <laughs> ต้องยกลังมาเลยเหรอพี่
เดี๋ยวมือเลอะ
โอ้ FC พี่เลย
ดีใจมาก
พี่ทัศน์ พี่ทำอะไร
หลับง่วง
วันนี้มันเป็นที่ของหนูพี่มันไม่ใช่ที่ของพี่
เหนื่อย ฮะ
ที่ตรงนี้มันเป็นที่ของหนู
อะไรวะ
ไม่ได้วันนี้มันเป็นของหนูหนูเป็นเจ้านายค่ะ
โอ้ยเชี่ย
ไม่ได้ของหนูหมดเลย
มึงมาเลย
ของหนูหมดเลยพี่ไปทำงานเลยไปห้องสตูเลยพี่
มึงมันชั่วจริง
บ๊ายบาย ชีวิตดีๆ
ตอนนี้นะคะเลขาหลับสบายใจสบายกายมากๆ ดูดิเอ้า ฮาชี่ เอ้าแกมาทำอะไรอ่ะ
ไล่ฉันมาฉีดแอลกอฮอล์ให้กูนอนด้วยไล่กูไปห้องสตู
เป็นการเปลี่ยน activity ของเราบอกเลยว่า
หยิบร่มให้ได้ไหมคะพี่เป็นทาสหนูอ่ะพี่ต้องขับทำให้หนูกินนี่เช็ดให้หน่อยค่ะทิ้งขยะด้วยค่ะ
อย่าทำ
ได้ไปทำอะไรที่ไม่เคยทำเนี่ยสนุกดีเหมือนกันนะคะทุกคนเป็นไงบ้างคะกับคลิปนี้เป็นทาสเลขา1 วัน
ไม่ต้อง request ให้เป็นทาสคนไหนต่อนะ
request ให้ทัชชี่เป็นทาสจูมาค่ะ
ไม่
หรือว่าให้จูมาเป็นทาสทัชชี่ดี
จะไม่เป็นทาสยูทูบเบอร์คนอื่น1 วัน
ก็ถ้าใครอยากให้เขาเนี่ยไปเป็นทาสใครอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้
พี่เสียงดังจะนอน
เบาๆเจ้านายนอนอยู่เบาๆ
บอสดุจัดอะไม่รู้ไปโกรธอะไรเรามาต้องใส่คับแค้น
ดีดุมันโกรธผัว
ถ้าใครอยากให้เขาเนี่ยเป็นทาสใครอีกเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ไปก่อนไม่เสียงดังไม่ได้ด้วยเดี๋ยวโดนหักเงินเดือน ไปแล้วค่ะ เจ้านายโหดเอสมานอกจากฉันเป็นทาสแกแล้วเนี่ยฉันยังเป็นทาสเลขาอีกฮะ เจ้านายสูงสุดของเรา
จงเจริญ